อ่านให้ฟัง by She นำเสนอรายการ คติธรรมก่อนนอน ออกอากาศทุกวันเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา บทความจาก Facebook ของคุณพศิน อินทรวงค์ เรื่องเคล็ดลับศิลปะแห่งการภาวนา อย่าหลงเข้าไปในโลกของความคิด แท้จริงแล้วความคิดไม่ใช่เรา ไม่ใช่ตัวตนของเรา ไม่ใช่ของของเรา ไม่ใช่สิ่งที่เราควบคุมได้เสมอไป ทั้งคิดดีคิดชั่วล้วนเป็นมายาสมมุติ แม้หลงเข้าใจว่าเสียงความคิดคือตัวเรา ตัวตนย่อมเกิด เมื่อตัวตนเกิดแล้ว ภพชาติชรามรณะย่อมเกิดมา สุขทุกข์ย่อมเกิดตามมา ในชีวิตประจำวันของท่านจงอย่าสร้างตัวตนขึ้นมาในโลกของความคิด ให้ความคิดเป็นความคิดต่อไป แต่อย่าให้ความคิดเป็นตัวท่าน ตัวท่านคือความว่าง ให้ความว่างนี้เป็นฐานที่จะทำให้ท่านเข้าสู่โลกแห่งการสังเกต เมื่อท่านคิดมันไม่ใช่ท่าน เมื่อท่านรู้สึกมันก็ไม่ใช่ท่าน หลุดจากโลกความคิดได้ย่อมเป็นต้นทางให้ท่านเห็นอัตตาตัวตนตามความเป็นจริงต่อไป อย่าติดอยู่กับโลกของภาษาและระบบตรรกะ ตำราและความรู้คือแผนที่ แต่ไม่ใช่เส้นทาง จงใช้แผนที่ในเบื้องต้น จากนั้นจงใช้สัญชาตญาณของท่านเป็นพื้นฐานในโลกเหนือคิด ความรู้และประสบการณ์ที่เคยมีจะกลายเป็นกำแพงกั้นปัญญา ในห้วงแห่งการภาวนา ท่านต้องทิ้งทั้งความรู้และประสบการณ์ที่ผ่านมา เพื่อเข้าไปสัมผัสความสดใหม่แห่งปัจจุบันขณะ ท่านต้องทำตนให้เหมือนเด็กทารกแรกเกิด ทุกอย่างจะต้องเป็นครั้งแรกเสมอ ถ้าท่านมัวแต่ตะครุบเงา ยึดถือประสบการณ์ไว้ ท่านจะไม่ได้อะไรเลย เริ่มที่รูปหรือเริ่มที่นาม เลือกเพียงอย่างเดียว อย่าจับหลายสิ่ง จงเพ่งไปที่กายเพื่อให้เห็นความเป็นธาตุสี่ ดินน้ำไฟลม และเพ่งไปที่ใจเพื่อเห็นกระบวนการเคลื่อนไหว รูป เวทนา สัญญา สังขาร วิญญาณ สองสิ่งนี้ควรแยกแยะให้ถูก และควรแยกกันพิจารณา เมื่อพิจารณากายก็ควรเว้นพิจารณาใจ เมื่อพิจารณาใจก็ควรเว้นพิจารณากาย การพิจารณาสองสิ่งนี้จะนำไปสู่สิ่งเดียวกัน นั่นคือเห็นความไม่มีตัวตนของผู้ครอบครองใจ สติก็อยู่ภายใต้กฎไตรลักษณ์ สติไม่อาจคงอยู่ตลอดเวลา มันเกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไปเช่นกัน เมื่อสติเกิดจงเห็นว่าสติก็มีเกิดมีดับ ที่สุดแล้วสติก็เป็นหนึ่งในสิ่งที่สมมุติขึ้นมา เป็นสิ่งที่ไม่คงที่แน่นอนเช่นเดียวกัน จงข้ามผ่านความเป็นทวินิยม ไม่เอาทั้งสุขและทุกข์ ไม่เอาทั้งดีและชั่ว จงเป็นผู้อยู่เหนือแสงสว่างและความมืด ระหว่างการพิจารณาจึงไม่ควรกำหนดว่าเราต้องได้ปัญญา ความหลงเป็นเรื่องธรรมดาที่เกิดขึ้นได้ แต่เมื่อท่านรับรู้ว่าตนกำลังหลงอยู่ ความหลงนั้นย่อมเปลี่ยนเป็นปัญญาแล้วโดยสมบูรณ์ การละความคาดหวังจะเอาอะไรอะไร คือหนทางแห่งการเข้าถึงความจริง อย่าแยกสมาธิและวิปัสสนาออกจากกัน สมาธิเป็นบ่อเกิดขึ้นของปัญญา แต่ปัญญาก็เป็นสิ่งเกื้อกูลสมาธิ ทั้งสมาธิและปัญญาไม่ได้แบ่งแยกจากกัน แต่สนับสนุนซึ่งกันและกัน ท่านจะอ่านหนังสือได้อย่างไรถ้าไม่มีสมาธิ และจะเข้าใจความหมายในหนังสือได้อย่างไรถ้าไม่มีสัมปชัญญะและการพิจารณา ปัญญาไม่อาจเกิดหากปราศจากรากฐานของสมาธิ จงดื่มด่ำกับสมาธิ ไหลลึกลงไปเพื่อรอจังหวะถ่ายถอน ยามสมาธิเคลื่อนไหว นั่นคือโมงยามแห่งการพิจารณาธรรม จงเห็นว่าแม้แต่สมาธิเองก็มีเกิดขึ้นและดับไปเช่นกัน ศีลคือกรอบไม่ใช่กฎ ศีลคือขอบเขตที่ไร้รั้วล้อม ท่านคือผู้ที่มีที่ดินกว้างขวาง ท่านรู้อยู่แล้วว่าที่ดินของท่านอยู่ตรงไหน ท่านไม่จำเป็นต้องสร้างรั้วไว้ล้อมที่ดินของท่านก็ได้ กฎเกณฑ์นำมาซึ่งความอึดอัด ศีลที่ได้จากการภาวนานำมาซึ่งความปลอดโปร่งและกว้างขวาง จงตั้งทัศนคติเกี่ยวกับศีลให้ถูกต้อง รากของศีลคือเมตตาไม่ใช่ระเบียบ แม้ท่านถือศีลดังข้อกฎหมาย ศีลจะย้อนกลับมาพอกพูนอัตตาให้ท่านภายหลัง จงพิจารณาธรรมแบบศิลปิน จงพิจารณาธรรมให้แยบคาย จงทำตนเป็นศิลปินก่อนแล้วค่อยเป็นครูสอนศิลปะ จงเป็นนักเขียนก่อนแล้วค่อยเป็นนักภาษาศาสตร์ จินตนาการของท่านจะต้องมาก่อนความรู้ จงปล่อยให้ภาวะตามความเป็นจริงเกิดขึ้นก่อน จึงค่อยใช้หลักธรรมที่เรียนรู้ในการพิจารณา เมื่อปฏิบัติธรรมแล้วอย่าได้ขี้ขลาด จงกล้าลองผิดลองถูก ทั้งผิดและถูกเป็นสิ่งที่สำคัญพอกัน ไม่มีสิ่งหนึ่งก็จะไม่มีอีกสิ่งหนึ่ง อัตตามีอยู่หลายชั้น มันนำหน้าเราหนึ่งพันก้าวเสมอ ระหว่างภาวนาบางครั้งหลงเข้าไปในอัตตา แต่นั่นไม่ใช่เรื่องผิด ขอบเขตของอัตตานั้นกว้างใหญ่ ทำลายอัตตาหนึ่งสิ่งจะพบอัตตาอีกสิ่งรออยู่ บางครั้งมาในรูปความดี บางครั้งมาในรูปความสุข แต่บางครั้งก็มาในรูปของความสงบ ร้ายที่สุดคืออัตตาที่มาในคราบของปัญญาทางธรรม จงมีความซื่อสัตย์กับการภาวนา เพียรภาวนาทุกวัน นั่นคือหนทางลัดสั้นที่สุด ส่วนทางลัดที่แสวงหากันอยู่ ล้วนเป็นทางอ้อมที่นำไปสู่ความเนิ่นช้าทั้งสิ้น กลับมาติดตามรับฟังคติธรรมก่อนนอนจากอ่านให้ฟัง by She ได้ใหม่ในคืนพรุ่งนี้ สำหรับคืนนี้ขอทุกท่านหลับเป็นสุข ฝันดี ราตรีสวัสดิ์